สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข้อมูลตัว iMos Sapphire Lens Protector ของ iPhone 14 Series กันนะครับ iPhone 14 Series ปีนี้ที่มีออกมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ จะมี 14 14 Max นะครับ แล้วก็ 14 Pro 14 Pro Max นะครับ ตัว 14 กับ 14 Max นะครับ จะเป็นบอดี้อลูมิเนียมนะครับ มี 2 กล้องนะครับ ตัว iMos Sapphire Lens Protector ก็จะมีทั้งหมดเป็น 2 วัสดุเฟรมนะครับ จะมีสีตัวที่เป็นสีเหมือนตัวเครื่องทั้งหมด 5 สีนะครับ5สีในที่นี้มีสีอะไรบ้าง สีดำแดงนะครับ สี Starlight นะครับ แล้วก็สีฟ้ากับสีม่วงนะครับ มีทั้งหมด 5 สี วัสดุเป็นตัวอลูมิเนียมตัวเฟรมนะครับ ตัวเลนส์กระจกก็จะเป็นเลนส์ sapphire เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึงก็คือเป็นสี Titanium นะครับ ตัววัสดุก็จะเป็น Stainless PVD สีเป็นสีแบบ Titanium นะครับ ก็สีรุ้งๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปีนี้ตัวสี Titanium ทั้งหมดเลยจะไม่ได้ใช้วัสดุเป็น Titanium แล้วผ่านการเผาไฟให้เป็นสีรุ้งๆแบบนั้นนะครับ จะเป็นการเอาวัสดุเป็นสแตนเลสแล้วก็ไปทำ PVD สีนะครับ เพราะว่าผลออกมาที่มันทำเนี่ยมันสีมันจะสวยกว่า ตัววัสดุ Titanium ที่ผ่านการเผาไฟนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะออกสีสันชัดเจนกว่า แล้วก็ สีมันก็จะเงากว่ารุ้งๆกว่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัว iPhone 14 Pro และ 14 Pro Max นะครับ ก็จะเป็นวัสดุบอดี้ที่เป็นสแตนเลสนะครับ มีกล้อง 3 ตัวนะครับ ขนาดตัวกล้องเนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัว iPhone 13 Pro และ 13 Pro Max นะครับดังนั้นคือมันใช้ Lens Protector ร่วมกับรุ่นเก่าไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทั้งหมดตอนนี้สีตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4สีนะครับ ก็จะมีสี กาไฟนะครับ ซึ่งปีนี้คาดว่า Apple น่าจะไม่เรียกกาไฟนะครับ น่าจะเรียก อีกชื่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าสีเนี้ยปีนี้ที่มันออกมาเนี่ยคือสีมันจะเข้มกว่าสีกาไฟนะครับ แล้วก็มันจะออกดำกว่ามืดกว่า มันเข้มกว่าเดิมนะครับ เข้าใจว่าอาจจะเรียกเป็นสี Midnight นะครับ อันนี้คือผมยังไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่า คาดว่าสีมันเข้มขึ้นมันน่าจะสวยขึ้นนะครับ ตัวสีนี้นะครับก็จะเป็นสีเข้มๆเลยนะครับ แล้วก็มีสีเงินนะครับ สีเงินก็กระจกข้างหลังก็เป็นฝา ขาวนะครับ แล้วก็ขอบข้างๆก็เป็นสีเงินนะครับ ก็จะมีสีทองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีสีใหม่ที่เป็นสีม่วงนะครับ สีม่วง purple เนี่ย ทั้งหมดมี4สีนะครับ เป็นสแตนเลส แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับ ก็คือสี Titanium นะครับ สี Titanium ในที่นี้เนี่ย มันจะทำจากวัสดุที่เป็นสแตนเลสนำไป PVD สีให้เป็นสี Titanium เป็นสีรุ้งๆขึ้นมานะครับ จะเหมือน iPhone 14 กับ 14 Max นะครับ ที่เป็นวัสดุสแตนเลสไป PVD สีให้เป็นสี Titanium นะครับ ไม่ได้ใช้วัสดุ Titanium ไปเผาไฟให้มันเป็นสีรุ้งๆนะครับสำหรับเรื่องราคานะครับ ปีนี้อาจจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นราคานะครับ ในส่วนของตัวสีเนี่ยครับ ปีนี้ก็ มีหลาย ๆ คนที่รอสีม่วงกันอยู่ จริง ๆ มันไม่ได้รอตั้งแต่ปีนี้แหละ มันรอตั้งแต่ปีที่แล้วตอน iPhone 13 Pro กับ 13 Pro Max แล้วนะครับ ปีนี้ก็ ต้องเรียกว่าจากข่าวลือที่มันออกมาตอนนี้กับข้อมูลที่มันมีออกมาตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่าน่าจะ confirm ประมาณ 100% ได้แล้วนะครับ ที่มันจะมีสีม่วงออกมาจริงๆนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งนี้เนี่ยสีม่วงจะออกมาประมาณไหน ม่วงจะสวยแค่ไหน เราคงได้แต่รอดูของจริงกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตข้อมูลให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ